กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับ ผมนายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะ กรรมาธิการและในฐานะประธานอนุกรรมาธิการติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปประเทศด้านสังคมครับ ขอบพระคุณท่านประธานครับ รายงานความก้าวหน้าการติดตามการปฏิรูปประเทศด้านสังคม เรื่องการคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์และการจัดทำร่างพระราชบัญญัติส่งเสริม และอนุรักษ์กลุ่มชาติพันธุ์พศนะครับ เหตุผลที่ได้หยิบยก งานเรื่องนี้ขึ้นมาจัดทำรายงานการศึกษาเพื่อเสนอต่อวุฒิสภาในวันนี้ ด้วยเหตุผลหลัก2ข้อครับข้อที่1ก็คือ ประเด็นเรื่องนี้อยู่ในประเด็นปฏิรูปด้านสังคม ซึ่ง วุฒิสภาเราต้องมีหน้าที่ติดตามเสนอแนะเร่งรัด ก็จำเป็นที่จะต้องหยิบขึ้นมาเพื่อจะศึกษา ข้อที่2ครับทางวุฒิสภาเราได้รับการ ยื่นเรื่อง หนังสือถึงคณะกรรมาธิการ2ชุดคือคณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมและคณะกรรมาธิการแก้ความยากจนลดความเหลื่อมล้ำจากเครือข่ายกลุ่มชาติพันธุ์ยื่นหนังสือให้ทางวุฒิสภาได้พิจารณาเรื่องนี้นะครับ เราก็ได้ดำเนินการกรรมาธิการได้มอบหมายให้อนุกรรมาธิการ ศึกษาทั้งเรื่องเอกสาร การทำงานทางวิชาการกับนักวิชาการและเครือข่าย การเชิญหน่วยงานต่างๆมาให้ข้อมูล การลงพื้นที่นะครับเราไปที่ ดอยช้างป่าแป๋ที่ลำพูนนะครับซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็มีการประกาศเขตพื้นที่วัฒนธรรมพิเศษ นะครับเมื่อต้นปี 2563 ที่ผ่านมา แล้วก็ได้มีการตั้งกระทู้ถามท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมมาตอบกระทู้เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมาซึ่งทั้งหมดนี้ก็ได้จัดทำเป็นรายงานในเอกสารที่ท่าน ทุกท่านได้รับเป็นเอกสารเล่มนี้นะครับ กลับเรียนท่านประธานว่าในเรื่องความเป็นมาของเรื่องและระดับความสำคัญของการคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ ในประเทศไทยเรามีกลุ่มชาติพันธุ์ 70 กลุ่มชาติพันธุ์นะครับประมาณ 6 ล้านคน คิดเป็นร้อยละ 9 เศษๆนะครับของประชากรทั้งหมด แบ่งได้เป็น 4 ลักษณะซึ่งเมื่อสักครู่นี้ท่านประธานได้กล่าวถึงบางกลุ่มไปแล้ว กลุ่มที่ 1 ก็คือเป็นกลุ่มที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บนพื้นที่สูง หรือชนชาวเขาที่เราเรียกแบบเดิมนะครับ หลังๆนี้เราก็จะเรียกว่าคนไทยพื้นที่สูง อาชีพหลักก็จะเป็นอาชีพเกษตรกรรมและมีอาชีพรองอื่นๆนะครับ กลุ่มที่2คือกลุ่มที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บนพื้นที่ราบนะครับเกษตรกรรมเป็นหลักเหมือนกัน กลุ่มที่3คือกลุ่มชาวเลครับ อยู่ทะเลอยู่บกมีอาชีพประมงเป็นหลัก กลุ่มนี้ทุกวันนี้ก็ถูกผลกระทบอย่างมากจากการที่พื้นที่ต่างๆนั้นกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวกลายเป็นพื้นที่ทำเลทองคำก็ไปกระทบกับวิถีชีวิตมากมายนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับถ้าเราไปที่จังหวัดภูเก็ต ถ้าไปท่องเที่ยวเราก็จะไปซื้ออาหารทะเลที่หาดราวัย ที่มีอาหารทะเลสดแล้วก็มีร้านปรุงอาหารอยู่ข้างๆตรงนั้น อันนั้นนะครับคือพื้นที่ชาวเลที่อยู่มาก่อน แต่ปัจจุบันนี้ได้ถูกออกโฉนดไปหมดแล้วส่งต่อโฉนดกันมาหลายช่วงจนขณะนี้ชาวเลเหล่านั้นก็ไม่มีที่อยู่อาศัยของตัวเอง ทั้งๆที่ในอดีตนั้นเมื่อปีพ.ศ. 2502 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านทรงเสด็จเยี่ยมราษฎรที่นั่น ก็ขณะนั้นก็ยังเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านยังใช้อยู่แต่ปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนมือสิ่งเหล่านี้ก็เกิดผลกระทบ กลุ่มที่4ครับที่อาศัยอยู่ในป่าครับกลุ่มนี้ ก็คือดำรงอาชีพอยู่เรื่องของการเก็บของป่าล่าสัตว์นะครับเป็นอาชีพเป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม แต่ละกลุ่มเขาจะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน มีสภาพเศรษฐกิจสังคม จารีตประเพณีที่ต่างกันครับ เขาต้องปรับตัวเข้ากับสถานทรัพยากรธรรมชาติและสภาพภูมิสังคมที่ตั้งถิ่นฐานที่อยู่ ที่ผ่านมาครับท่านประธาน มันจะมีปัญหาอคติในเชิงภาพลักษณ์อยู่3ประการ ในรายงานได้เขียนไว้นะครับอันที่1สังคมหรือคนในสังคมทั่วไปมักจะมองว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่คนไทยเป็นคนต่างด้าว อันที่สอง บางส่วนก็ไปมองว่าสัมพันธ์กับเรื่องยาเสพติด อันที่สามมักจะถูกกล่าวหาเป็นจำเลยในการทำลายป่าและทรัพยากรธรรมชาติ ทัศนคติที่เป็นในทางอคติ3ประการนี้ ได้ส่งผลกระทบใหญ่อยู่4ด้านครับด้านที่1ก็ทำให้เกิดปัญหาการเข้าไม่ถึงทรัพยากร ด้านที่2ก็เกิดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสัญชาติครับด้านที่3ปัญหาเกี่ยวกับสิทธิขั้นพื้นฐาน ด้านที่4เป็นปัญหาเรื่องการสูญเสียอัตลักษณ์ภาษาวัฒนธรรมและอื่นๆครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ขอแผ่นถัดไปนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมได้กราบเรียนแล้วว่าพระบาทสมเด็จพระบรม ชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมราชบพิตร ท่านได้เคยเสด็จไปเยี่ยมราษฎรนะครับ 2502 ที่เป็นเรื่องชาวเล และท่านเสด็จไปเยี่ยม กลุ่มชาติพันธุ์บนที่สูง นับจำนวนไม่ถ้วน แล้วท่านเล็งเห็นความสำคัญของการช่วยเหลือส่งเสริมการพัฒนา กลุ่มชาติพันธุ์ในรูปแบบต่างๆยาวนานรวมทั้ง ท่านได้เคยมีพระราชทาน พระราชดำรัสที่เกี่ยวกับเรื่องคนอยู่กับป่าทั้งหมดนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์เป็นสำคัญครับอันนี้ก็ขออนุญาตกลับเรียนไว้ ถัดมาแผ่นถัดมานี้ มีเรื่องสำคัญในแผ่นนี้อยู่7เรื่อง ผมอยากจะกราบเรียนท่านประธานถึงท่านเพื่อนสมาชิกครับ ก็คือ เรื่องเกี่ยวกับการขับเคลื่อนส่งเสริมกลุ่มชาติพันธุ์และการทำพระราชบัญญัติส่งเสริมและอนุรักษ์กลุ่มชาติพันธุ์นี้ มีการเคลื่อนมาโดยตลอด แล้วขณะนี้เคลื่อนมาไกลที่เรียกว่าไกลมากทีเดียวนะครับ ย้อนกลับไป 2553 มีมติคณะรัฐมนตรี2ครั้ง2 มิถุนายน 53 กับ 3 สิงหาคม 53 ครับ เป็นมติเรื่องของการฟื้นฟูวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ชาวเล และกะเหรี่ยง รายละเอียดอยู่ในภาคผนวกในเอกสารชัดเจน ครั้งนี้การศึกษาครั้งนี้เรามีหน้าที่รวบรวมเอกสารข้อมูลให้เป็นระบบและเป็นทางการ วางเอาไว้เพื่อจะเป็นฐานในการขับเคลื่อนงานนี้ต่อนะครับ 2553 เป็นจุดสำคัญมีมติครม.ทั้ง2ครั้ง 2559 ครับ ตอนนั้นมีสภาปฏิรูปประเทศ เรียกว่าสภาปฏิรูปแห่งชาติ แล้วก็มีการทำข้อเสนอการปฏิรูปด้านสังคม มีการทำข้อเสนอการส่งเสริมกลุ่มชาติพันธุ์เข้มแข็ง มองว่าการส่งเสริมกลุ่มชาติพันธุ์เข้มแข็งก็คือส่วนหนึ่งของการสร้างเสริมชุมชนเข้มแข็งซึ่งเป็นฐานสำคัญของประเทศครับ อันนั้นคือจุดยึดโยงที่2ที่สำคัญ จุดยึดโยงที่3ครับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน 2560 มาตรา 70 นะครับได้กล่าวถึงเรื่องของสิทธิ กลุ่มชาติพันธุ์ไว้ ชัดเจนมากนะครับซึ่งท่านจะเห็นว่าปรากฏอยู่ใน เอกสารผมขออนุญาตนิดหนึ่งอยู่ในหน้า 6 นะครับ ได้พูดไว้ในมาตรา 70 พูดถึงว่ารัฐพึงส่งเสริมและให้ความคุ้มครอง ชาวไทยกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆให้มีสิทธิดำรงชีวิตในสังคมตามวัฒนธรรมประเพณี วิถีชีวิตดั้งเดิมตามความสมัครใจได้อย่างสงบสุขไม่ถูกรบกวน ทั้งนี้เท่าที่ไม่เป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีงามของประชาชน หรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐหรือสุขภาพอนามัย นอกจากนี้ก็ยังมีมาตรา 27 มาตรา 43 มาตรา 57 ซึ่งผมจะไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ มันหมายความว่า รัฐไทย ได้พูดถึงเรื่องกลุ่มชาติพันธุ์ไว้ชัดเจน เรียงไล่มา3เรื่องที่ผมกราบเรียนแล้ว พอในรัฐธรรมนูญก็ยิ่งมีความชัดเจนเข้าไปอีก คราวนี้พอถัดมาครับ 2561 มีการออกแผนการปฏิรูปประเทศด้านสังคม ได้มีการกำหนดแผนและขั้นตอนการปฏิรูปอยู่ในประเด็นเรื่องการส่งเสริมชุมชนเข้มแข็ง สิทธิและบทบาทชุมชน พูดถึงการส่งเสริมสิทธิชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ และได้วางเป้าหมายในแผนนั้นว่าให้มีการผลักดันพระราชบัญญัติส่งเสริมและอนุรักษ์กลุ่มชาติพันธุ์ จุดนี้แหละครับยังวางอยู่ในแผน ถือว่าเป็นกฎหมายต่อมาจากรัฐธรรมนูญ และเป็นเรื่องที่วุฒิสภาเราต้องมีหน้าที่ติดตามเสนอแนะและเร่งรัดครับ อันนี้จุดยึดโยงที่ 4 ท่านประธานครับจุดยึดโยงที่ 5 พอหันไปดูยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี พบว่าในยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคง และยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ก็พูดเรื่องของการส่งเสริมและอนุรักษ์กลุ่มชาติพันธุ์เอาไว้ชัดเจน จุดยึดโยงที่ 6 ครับ รัฐบาลชุดปัจจุบันแถลงนโยบายเมื่อเดือนกรกฎาคม 2562 ได้ระบุไว้ในเอกสารแนบท้ายคำแถลงนโยบายว่าจะเร่งรัดการทำกฎหมาย 16 ฉบับ ซึ่งเป็นกฎหมายปฏิรูป ให้แล้วเสร็จโดยเร็ว 1 ใน 16 ฉบับนั้นคือกฎหมายการส่งเสริมและอนุรักษ์ วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ จุดยึดโยงนี้ก็สำคัญนะครับ ผมกราบเรียนอย่างช้าๆเพื่อให้ท่านเพื่อนสมาชิกเห็นว่ามันมาไกลและมีความชัดเจนมาก หลังจากนั้น ทาง ผมในฐานะสมาชิกวุฒิสภา ได้ทำกระทู้ถามท่านนายกรัฐมนตรี แล้วท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านได้กรุณามาตอบเรื่องนี้ เราได้บันทึกไว้ในเอกสารรายงานนี้แล้วนะครับ ท่านตอบโดยสรุปก็คือชัดเจนมากว่ากำลังทำแล้วกำลังยกร่างกฎหมาย และจะทำให้เสร็จตามแผนและขั้นตอนการปฏิรูปประเทศ อันนี้ก็เกิดความสบายใจขึ้นได้อย่างมากมายทีเดียวนะครับ และจุดยึดโยงที่ 6 ที่ 7 อาจจะไม่ได้อยู่ใน PowerPoint นี้ แต่ผมขออนุญาตกราบเรียนไว้ว่า ในแง่ของประเด็นสากล สิ่งที่เราคิดและทำนี้ที่เรากำลังดำเนินการนี้ทั้งหมด เป็นไปตามหลักการและข้อตกลงในระดับสากลทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นความงดงามที่ว่าของประเทศไทยเรานั้น คิดและทำร่วมกับสากลไม่ได้อยู่โดดๆนะครับ รายละเอียดนั้นอยู่ในหน้า 7 ผมจะไม่กล่าวถึงครับ คราวนี้ขออนุญาตถัดไป ให้ท่านประธานที่เคารพครับที่ผมกราบเรียนทั้งหมดจะเห็นถึงความสำคัญและระดับความสำคัญไล่โยงมาถึงปัจจุบัน ขณะนี้เราก็หวังว่าเราคงจะเห็นร่างกฎหมายฉบับนี้ที่ทางฝ่ายรัฐบาลกำลังจัดทำและรับฟังความเห็นเนี่ยมาถึงนิติบัญญัติโดยเร็วที่เป็นกฎหมายปฏิรูป คราวนี้ถ้าดูจากแผ่นถัดไปนะครับจากมติคณะรัฐมนตรีที่ผมกราบเรียนสักครู่นี้ แนวทางก็คือการส่งเสริมการใช้ทุนทางวัฒนธรรมในการจัดการชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ รูปธรรมก็คือการกำหนดพื้นที่ วัฒนธรรมพิเศษ ขณะนี้ในประเทศไทยก็มีกำหนดเขตพื้นที่วัฒนธรรมพิเศษแล้วหลายแห่งด้วยกัน ทั้งที่รัฐบาลไปสนับสนุนให้เกิดการทำและที่ประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์พยายามรวมตัวกันแล้วก็กำหนดเขตวัฒนธรรมพิเศษขึ้นมาเป็นของเขา ในปลายสัปดาห์นี้ก็จะมีกิจกรรมในลักษณะนี้ที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูล ที่มีชาวเลอยู่อาศัยนะครับอันนี้ก็เป็นความงดงามที่เกิดขึ้น คราวนี้มาถึงร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและอนุรักษ์กลุ่มชาติพันธุ์วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์พศนะครับ หลักการที่เราได้ตรวจสอบแล้วก็ตรวจสอบทางวิชาการตรวจสอบสิ่งที่ควรจะเป็น ในขณะนี้อยู่ในการทำงานของรัฐบาลนั้น หลักการมี3ข้อข้อที่1คือคุ้มครองสิทธิทางวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์ ข้อที่2ส่งเสริมการจัดการบนฐานวัฒนธรรม ข้อที่3สร้างความเสมอภาคบนความหลากหลายทางวัฒนธรรม ท่านประธานที่เคารพครับจะสังเกตว่าจะเน้นเรื่องวัฒนธรรม ฐานสำคัญของกลุ่มชาติพันธุ์ที่ทำให้เขาเกาะเกี่ยวกันได้มีชีวิตอยู่อย่างยั่งยืนมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขนั้นคือฐานวัฒนธรรมครับ แต่ฐานวัฒนธรรมนั้นจำเป็นต้องไปยุ่งกับฐานพื้นที่และฐานทรัพยากร รวมทั้งความมั่นคงของประเทศ สำหรับหลักการต่อไปเลยนะครับหลักการของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน3ข้อ ข้อที่1ก็คือเป็นการคุ้มครองสิทธิทางวัฒนธรรม หมายถึงการคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ในการเลือกดำรงชีวิตตามวิถีวัฒนธรรมของตนโดยไม่ถูกคุกคามหรือถูกเลือกปฏิบัติ ถ้าเขาเป็นวัฒนธรรมที่อยู่ป่า เราก็ไม่ควรจะต้องไปพัฒนาเพื่อบังคับเขามาอยู่ในเมือง ถ้าเขาเป็นวัฒนธรรมที่อยู่บนที่สูง ก็ไม่ควรจะบังคับเป็นวัฒนธรรมให้เขามาอยู่ในที่ราบ และไม่ถูกเลือกปฏิบัติในฐานะที่เขามีวัฒนธรรมที่แตกต่างกับคนส่วนใหญ่นะครับ ข้อที่2ส่งเสริมการจัดการตนเองบนฐานวัฒนธรรมเน้นศักยภาพกลุ่มชาติพันธุ์ ให้มีความสามารถใช้ทุนทางวัฒนธรรมเป็นเครื่องมือจัดการตนเองพึ่งพาสามารถพึ่งตนเองได้ ข้อที่3สร้างความเสมอภาคบนความหลากหลายทางวัฒนธรรม ซึ่งก็สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนายั่งยืนของสหประชาชาติหรือ SDG เป้าหมายที่10ครับ และยังสอดคล้องกับเป้าหมายที่16เรื่องเกี่ยวกับสังคมสงบสุขยุติธรรมไม่แบ่งแยก เรื่องนี้ทำก็จะสอดคล้องกับ SDG 2 ข้อเป็นอย่างน้อยครับ ถัดไปครับ ในส่วนของร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมอนุรักษ์วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ขณะนี้ที่มีการจัดโครงสร้างแล้วก็กำลังยกร่างกฎหมายนี้จะมีอยู่ด้วยกัน 4-5 หมวดครับ หมวดทั่วไปก็จะประกอบด้วยขอบเขตความหมายของกลุ่มชาติพันธุ์ สิทธิของกลุ่มชาติพันธุ์หน้าที่ของรัฐในการคุ้มครองสิทธิกลุ่มชาติพันธุ์ หมวดที่2เป็นการส่งเสริมอนุรักษ์วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ ก็เป็นเรื่องการจัดทำข้อมูลบันทึกประวัติศาสตร์ชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ การกำหนดเขตคุ้มครองสิทธิในวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์การคุ้มครองทางวัฒนธรรมประเพณีภูมิปัญญาในการดำเนินชีวิตวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ การจัดทำธรรมนูญเขตพื้นที่คุ้มครองสิทธิกลุ่มชาติพันธุ์เป็นต้น หมวดที่3ครับ เป็นการกำหนดให้มีคณะกรรมการส่งเสริมอนุรักษ์วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์กำหนดองค์ประกอบหน้าที่ของกรรมการ และให้มีสมัชชาพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์เพื่อจะส่งเสริมให้เขาได้รวมกลุ่มแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดี โดยการพึ่งพาอาศัยและการมีส่วนร่วมใช้เรียกว่ากระบวนการสมัชชาคือการมีส่วนร่วมที่สำคัญ มีสำนักงานส่งเสริมและ อนุรักษ์วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ ในหมวดที่4ครับ ก็พูดถึงเรื่องการเพิกถอนพื้นที่ทับซ้อน ที่เกี่ยวกับพื้นที่ที่ส่งเสริมอนุรักษ์กลุ่มชาติพันธุ์และพื้นที่อื่นๆนะครับเช่นกรณีพื้นที่ป่าไม้อุทยานเขตสงวนต่างๆแล้วก็รวมทั้งโฉนดที่ดิน และสิ่งต่างๆเมื่อกี้ผมกราบเรียนแล้วว่า วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ยึดโยงอยู่กับวัฒนธรรม ฐานวัฒนธรรมก็ไปสัมพันธ์กับฐานทรัพยากรธรรมชาติฐานที่อยู่อาศัย นะครับก็จะต้องมีหมวดหนึ่งที่จะต้องวางตรงนี้ให้ลงตัวครับ หมวดที่5คือกองทุนส่งเสริมอนุรักษ์กลุ่มชาติพันธุ์แล้วก็บทกำหนดโทษ ในประเด็นสิทธิกลุ่มชาติพันธุ์มีอยู่4เรื่อง7เรื่องครับในรายงานมีนะครับ หลักตรงนี้อยู่ในรายงานหน้า10จะต้องไม่เหยียดหยามสร้างความเกลียดชังหรือเลือกปฏิบัติทาง กลุ่มทางชาติพันธุ์ ข้อที่2สิทธิอนุรักษ์ส่งเสริมภูมิปัญญาวัฒนธรรม ข้อที่3ส่งเสริมการจัดการและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติตามวิถีชีวิต ข้อที่4สิทธิการเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานและสิทธิมนุษยชนครับ ข้อที่5สิทธิที่จะได้รับการส่งเสริมการมีส่วนร่วม ข้อที่6สิทธิในการ จัดการพื้นที่ชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิม พื้นที่อยู่อาศัยพื้นที่ทำกินพื้นที่ทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณ ข้อที่7ก็คือสิทธิการเข้าถึงการคุ้มครองทางกฎหมายนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะไปปรากฏอยู่ใน ร่างกฎหมาย คราวนี้มาถึงในส่วนของการผลักดันและขับเคลื่อน เราได้ไปตรวจสอบพบว่าเรื่องนี้มีการขับเคลื่อนที่งดงามมากครับ ในฝ่ายรัฐบาลเองคณะกรรมการแก้ไขปัญหาเพื่อสังคมที่เป็นธรรม ที่มีท่านรองนายกวิษณุเครืองามเป็นประธานท่านผลักดันเรื่องนี้ตลอดนะครับ จุดที่2คือศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรซึ่งเป็นองค์การมหาชนเป็นหน่วยงานในกำกับของกระทรวงวัฒนธรรม จับงานเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวมาหลายปีแล้ว จุดที่3คือสภาความมั่นคงแห่งชาติเข้ามาร่วมทำงานเรื่องนี้ และก็เป็นการมองเรื่องความมั่นคงในรูปแบบใหม่ที่พยายามจะมองให้เรื่องนี้มีความสำเร็จแล้วก็มีความงดงามร่วมกัน จุดที่4คือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ก็เข้ามาร่วมกระบวนการอยู่ตลอดและกลุ่มที่จุดที่5คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงนี้ขณะนี้มีความคืบหน้าไปถึงขั้นว่าลงไปทำงานกับกลุ่มชาติพันธุ์ในพื้นที่ต่างๆโดยใช้มติครม.ปี 53 ไปร่วมกันกำหนดการประกาศพื้นที่ คุ้มครองพิเศษทางวัฒนธรรมให้เกิดขึ้นหมายความว่าฝ่ายที่ดูแลทรัพยากรธรรมชาติก็ไม่ได้มองกลุ่มชาติพันธุ์เป็นปฏิปักษ์กับทรัพยากรธรรมชาติแต่กลับมองว่ากลุ่มชาติพันธุ์นั้นเป็นกลุ่มที่จะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติคงอยู่แล้วอยู่ร่วมกันได้ก็ลงไปทำงานด้วย ผมกราบเรียนเพื่อให้ท่านประธานได้เห็นว่าความงดงามที่สังคมไทยเรามองเห็นเรื่องนี้ลงตัวและเห็นร่วมกันมากขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อนครับ ในส่วนของสภาผู้แทนราษฎร เราได้ไปตรวจสอบแล้วก็ประสานงานก็จะมีคณะกรรมาธิการ2ชุดครับกรรมาธิการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศ เขาก็ศึกษาเรื่องนี้ กลุ่มที่2คือคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาและแก้ปัญหาละเมิดสิทธิมนุษยชนและการสอบ การลอบประทุษร้ายประชาชนกลุ่มนี้ก็จับเรื่องนี้อยู่เหมือนกันครับ แล้วในส่วนของวุฒิสภา ส่วนของวุฒิสภาก็มีคณะกรรมการพัฒนาสังคมชุดนี้นะครับจับอยู่ จุดที่2คือคณะกรรมการ ติดตามแก้ปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำ เราได้ทำงานร่วมกันครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำงานซ้ำซ้อนก็เลยมาให้ รายงานนี้ปรากฏและทำงานออกมาในส่วนของกรรมาธิการสังคม แล้วก็ยังมีอีกชุดหนึ่งชุดที่3คือคณะกรรมาธิการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปวัฒนธรรม ชุดนี้เราก็ถึงกันตลอดประสานงานแล้วก็ทำร่วมกันเพื่อให้มีรายงานฉบับนี้ออกมาในส่วนของกรรมาธิการพัฒนาสังคมครับในส่วนของสังคมและวิชาการและกลุ่มชาติพันธุ์ก็มีองค์กรมูลนิธินักวิชาการเครือข่ายต่างๆร่วมทำงานกันอย่าง เป็นกัลยาณมิตรเชื่อมโยงสนับสนุนกันและสมานฉันท์นะครับ ในประเด็นที่ผมจะกราบเรียนใกล้จะจบแล้วเนี่ยนะครับ ให้เห็นว่าการยกร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ย มีเรื่องอยู่4เรื่องครับ ที่จำเป็นที่ต้องคิดคำนึงและก็มีการทำงานร่วมกันรับฟังความเห็นช่วยกันคิดช่วยกันอ่านอยู่4เรื่อง เรื่องที่1คือนิยาม ขอบเขตของเรื่องของว่ากลุ่มชาติพันธุ์นี้อยู่ตรงไหน ขณะนี้ก็ได้หลักร่วมกันแล้วว่า จะต้องอาศัยพื้นที่ที่อยู่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งที่อยู่มายาวนานครับ ไม่ใช่เป็นการเปิดพื้นที่ใหม่ มีการสืบทอดวัฒนธรรม มีสำนึกในความเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ นะครับแล้วก็เป็นคนกลุ่มน้อยในท่ามกลางประชากรหลัก เสี่ยงต่อการสูญหายทางวัฒนธรรมนะครับอันนี้ก็จะมีหลัก5ข้อที่จะใช้พิจารณาในตอนที่ทำยกร่างกฎหมาย ประเด็นข้อห่วงใยเรื่องความมั่นคงครับ อันนี้ดั้งเดิมมาก็จะมีประเด็นว่าอันนี้เป็นความมั่นคงหรือความไม่มั่นคง กฎหมายนี้ก็จะมุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตและความมั่นคงของชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งก็จะทำให้เกิดเป็นปึกแผ่นและเป็นพลังทางสังคม โดยที่เป็นลักษณะของความมั่นคงในรูปแบบใหม่คือที่เรียกว่าความมั่นคงจากล่างขึ้นบน ไม่ใช่ความมั่นคงในมิติทางการทหารเท่านั้น อันนี้ก็มองตรงกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็เป็นประเด็นที่ต้อง ดึงขึ้นมาไว้พิจารณา ส่วนข้อที่3นั่นคือประเด็นเชิงนโยบายกฎระเบียบข้อบังคับของรัฐที่ไม่เอื้อต่อการคุ้มครองส่งเสริมกลุ่มชาติพันธุ์อันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบว่ามีเรื่องใดบ้างที่ยังขัดแย้งกันอยู่ และประเด็นที่4คือประเด็นการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง มีด้วยกัน4ประเด็น ในรายงานนั้นจะมีรายละเอียดผมไม่ขอกล่าวถึงครับท่านประธานที่เคารพครับสุดท้าย ด้วยการคลี่ข้อมูลข้อเท็จจริงและสถานการณ์ต่างๆเรายังไม่ได้ลงไปในส่วนของการยกร่างกฎหมายเพราะถือว่าเป็นหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาล แต่เราได้จับหลักแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันจนเห็นว่าหลักและทิศทางที่จะทำนั้น น่าจะถูกต้องน่าจะเดินไปอย่างยิ่ง เราไม่ได้ก้าวล่วงไปสู่การยกร่างเอง เรามีข้อเสนอสุดท้าย4ข้อครับ ข้อที่1ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและอนุรักษ์วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ เป็นกฎหมายส่งเสริมสิทธิทางวัฒนธรรม ที่จะพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์ให้มีความสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนในฐานะเป็นส่วนหนึ่งของพลังทางสังคม ไม่ใช่ในฐานะปัญหาครับไม่ใช่ในฐานะภาระแต่เป็นพลังร่วมของสังคม ข้อที่2หลังจากตรวจสอบข้อมูลต่างๆแล้ว เราเสนอแนะว่าควรนำหลักการและกรอบการจัดทำกฎหมาย ที่ปรากฏอยู่ในรายงานฉบับนี้เป็นกรอบยกร่างกฎหมายต่อไป ข้อที่3จุดที่คิดว่าน่าจะเหมาะสมอยู่แล้วคือกระทรวงวัฒนธรรม โดยศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธร เป็นหน่วยงานหลักจัดทำให้สอดคล้องกับหลักการและประเด็นสำคัญที่เรากล่าวถึงไว้ในนี้คุ้มครองสิทธิทางวัฒนธรรมส่งเสริมการจัดการตนเองบนฐานวัฒนธรรมสร้างความเสมอภาคบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมเราย้ำอีกทีว่าจุดนี้น่าจะเหมาะแล้วครับเพราะเป็นหน่วยงานที่มีการทำงานแบบมีวิชาการรองรับและสร้างความมีส่วนร่วมเป็นจุดที่มีความคล่องตัวในการดำเนินการเรื่องนี้ เรื่องนี้มีประเด็นที่ผมกราบเรียนมาเยอะว่ามันมีหลายเรื่องที่จะเชื่อมโยงกัน จุดที่จะเป็นเจ้าภาพทำงานนั้นสำคัญเราก็เสนอว่าจุดนี้ควรจะเดินต่อไป และข้อที่4ครับ พอไปตรวจสอบเนื้อหาสาระทั้งหมดแล้วเนี่ย ร่างเดิมใช้ชื่อว่าร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและอนุรักษ์วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ เราได้เสนอว่าควรจะต้องเปลี่ยนชื่อเป็นร่าง พระราชบัญญัติส่งเสริมคุ้มครองและอนุรักษ์กลุ่มชาติพันธุ์เพราะเนื้อหาสาระนั้นเป็นเนื้อหาสาระคุ้มครอง ไม่ใช่ประเด็นเรื่องการอนุรักษ์เอาไว้เท่านั้นแต่เป็นการคุ้มครอง บังเอิญตอนที่ผมได้ถามกระทู้ต่อท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมมาตอบ ท่านเห็นด้วยแล้ววันนั้นท่านตอบในสภาวุฒิสภาของเราแห่งนี้ว่าท่านเห็นด้วยว่าควรจะใช้ชื่อให้มีคำสามคำคือส่งเสริมคุ้มครองอนุรักษ์วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ วันนี้เราก็ได้นำมาตอกย้ำตรงนี้อีกทีหนึ่งเพื่อให้เป็นเรื่องที่สอดคล้องและสอดรับหนุนเสริมซึ่งกันและกันก็เป็นข้อเสนอ4ข้อทั้งหมดนี้เป็นรายงานที่ทางคณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมได้จัดทำขึ้นเพื่อเสนอท่านประธานต่อ ที่ประชุมวุฒิสภาวันนี้เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากท่านสมาชิกและก็ความคิดเห็นจากวุฒิสภาเพื่อจะได้พิจารณาประกอบในการเสนอแนะต่อรัฐบาลต่อไปกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ